สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกะทิอยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้น้องกะทิมีรถ Ford Ranger ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว XLT นะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 900,000 กับอีก 2,000 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ 2,200 ซีซีนะคะ แล้วก็ตัว แรงม้าเนี่ยให้สูงถึง 160 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมาในชุดสีของสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะ ตอนนี้คลิปของน้องกะทิในช่อง YouTube เนี่ยแทบจะมีรถสีน้ำเงินเยอะมากนะคะ ตอนนี้กำลังเป็น ปีที่ฮอตฮิตสำหรับตัวสีน้ำเงินเลยนะคะ เพราะว่าแต่งสวยแต่งหล่อแล้วก็แต่งแล้วดูดีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าน้องกะทิ ติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ สังเกตเลยค่ะ ชิ้นแรกที่เห็นอย่างเด่นได้ชัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิก็จะติดเป็นกันชนหน้า F150 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจังหน้า F ตัวเล็กนะคะ สังเกตได้ว่าชิ้นล่างกันชนชิ้นล่างเนี่ยน้องกะทิก็ทำสีดำด้านนะคะ พร้อมกับตัวกันแข้งที่ทำเป็นสีบรอนเงินทูโทนให้กับคุณลูกค้านะคะ มาพร้อมกับไฟ C นะคะที่เป็น LED ที่เปิดแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเปิดไฟหรี่แล้วเนี่ยจะให้ในเรื่องของความสว่างดูสวยงาม แล้วก็ดูสปอร์ตดูหรูหรานะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวกระจังหน้าของเราเนี่ยค่ะ เราติดกระจังหน้าทำสีครอบให้เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับตัว Ranger อะคริลิกสีขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ฟอนต์ FORD เนี่ยทำ สีดำขอบขาวนะคะ ดูแล้วรับกับชุดสีน้ำเงินมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อน้องกะทิเข้ามาได้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการติดสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะคะทำสีทูโทนนะคะ สีน้ำเงินควบคู่กับสีดำด้านนะคะ แล้วก็เป็นลายตาราง สีดำด้านตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ ที่น้องกะทิติดให้แทบจะทุกคันนะคะทำสีดำด้านพร้อมกับตัว Ranger สีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านข้างน้องกะทิเนี่ยค่ะ ก็จะมีการติดซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะทำสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำหมุดเงินให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแบบหมุดเงินหรือว่าหมุดเรียบหรือว่าเอาแบบไม่มีหมุดเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหนูไม่ได้มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ เป็นการยิงกาว 3M แล้วก็น้ำยาประสานแล้วก็ยิงซิลิโคนทับนะคะ รับรองได้ค่ะว่ารถคุณลูกค้าไม่มีการเสียหายนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ย XLT ของเราโรงงานเดิมๆเนี่ยจะเป็นล้อขนาดขอบ 17 แบบก้านลมดำนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิได้อัปเกรดให้กับคุณลูกค้านะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยแต่งให้แบบฟรีๆเลยนะคะ แม็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กแบบก้านยกของ Extreme นะคะทำสีดำด้านประกบคู่กับสีโครเมียมนะคะ ดูแล้วสวยงามมากๆนะคะ ประกบกับยางนะคะเป็น Monster AT1 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่เป็นออฟโรดนะคะ สามารถวิ่ง on-road ได้ออฟโรดได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้กินน้ำมันมากมายอะไรนะคะ ก็ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาถามน้องกะทิได้นะคะ ว่าอยากได้ยางยี่ห้อนี้อยากได้ยางแบบไหนนะคะ น้องกะทิยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ย XLT 2021 ของเราเนี่ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมี กระจกมองข้างเนี่ยค่ะ จะมีไฟเลี้ยวให้มาในตัวเลยนะคะ สังเกตได้ด้านหลังเนี่ย เราจะทำสีดำ เงาๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ส่วนเบ้ามือกันรอยตัวนี้ค่ะ น้องกะทิก็ติดตั้งตัวเบ้ามือกันรอยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าท่านนี้เนี่ยชอบความพิเศษดูหรูหรานะคะ สังเกตได้นะคะ ตัว ครอบรางกระจกด้านนี้นะคะ จะทำสีโครเมียมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ได้ในเรื่องของความหรูหรามากๆค่ะ แล้วก็ตัวก้านตรงนี้นะคะของประตูเนี่ยเราก็ทำเป็นสีโครเมียม สีเงินให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ รวมถึง ราวหลังคาด้านบน เราก็ทำเป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ทุกชิ้นงานนะคะที่ออกจากทางโชว์รูมฟอร์ดของเรานะคะ เรามีการรับประกันตัวชิ้นงานให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นนะคะ คุณลูกค้ามั่นใจได้ค่ะว่าออกจากทางโชว์รูมแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยเราคุ้มครองชิ้นงานให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นทรง sport bar แบบ Wildtrak นะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าชอบสไตล์ Wildtrak นะคะ แต่ว่าตัวนี้ของเราเนี่ยบอกได้เลยนะคะ เป็นงานเทียบนะคะ ที่ทำตัว sport bar ที่เหมือนทรง Wildtrak ให้นะคะ สังเกตได้จะมีขีดสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวชุดนี้เนี่ยคุณลูกค้าเลือกเป็นสีดำเนาะ จริงๆแล้วคุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะว่าอยากจะให้เราทำสีอะไรให้กับคุณลูกค้านะคะ มาถึงในโซนของด้านหลังค่ะ ด้านหลังน้องกะทิก็มีการติดตั้งครอบไฟท้ายนะคะ สังเกตได้ไฟท้ายของเราเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาเปิดในยามค่ำคืนเนี่ยบอกได้เลยว่ามองเห็นได้อย่างเด่นชัดมากๆนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ สัญลักษณ์ XLT เนี่ยเรามีติดจากทางโรงงานเลยนะคะ liner ของเราตัวนี้เนี่ยก็เป็น liner ที่ ออกจากโชว์รูมฟอร์ดของเรานะคะ สังเกตได้นะคะ สัญลักษณ์ Ford ก็จะอยู่ที่ตัวกระบะแม็ก liner นะคะ ตัวนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าบรรทุกได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตัวรถเราเองเนี่ยบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันนะคะ ที่หนูบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ แล้วก็เชสซีของเราเนี่ยเป็นเชสซีชิ้นเดียวค่ะ เรามั่นใจแล้วก็การันตีให้เลยค่ะว่าเราสามารถบรรทุกได้เยอะกว่าแบรนด์อื่นๆแน่นอนนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า เป็นกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ hamer แท้นะคะ สังเกตได้จะเป็นเหล็กกล้าเลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED ดวงเล็กๆที่สามารถส่องป้ายทะเบียนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็มีไฟ LED ในขณะที่เวลาถอยหลังด้วยนะคะ บอกได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจตัวนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ น้องกะทิมีแคมเปญให้กับคุณลูกค้าทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้นะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนเนี่ยน้องกะทิจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเก็บเอกสารให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เรามีการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าได้ถึงที่นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากจะสอบถามว่าแคมเปญมีแบบไหนบ้างเนี่ย น้องกะทิมีทั้งแคมเปญดอกเบี้ยที่เป็น 0% นะคะ แล้วก็ส่วนลดกว่า 100,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็ เป็นโปรแต่งพร้อมกับโปรส่วนลดนะคะ คุณลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะว่าคุณลูกค้ามีงบเท่านี้ อยากจะออกเท่านี้ แล้วก็อยากจะใช้เงินเท่านี้ ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ น้องกะทิยินดีนำเสนอแคมเปญให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาชมคลิปของน้องกะทิติดตามแล้วนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ติดตามรบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe นะคะ แล้วก็ กดไลค์ให้กับน้องกะทิด้วยนะคะ น้องกะทิมีช่องทางการติดต่อทั้งทาง YouTube นะคะ ชื่อกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ ซึ่งจะมีภาพนิ่งแล้วก็คลิปต่างๆนะคะ รวมถึงรูปรถอีกมากมายนะคะ ซึ่งอยู่ในเพจนะคะ สามารถกดติดตามได้นะคะ เดี๋ยวน้องกะทิขออนุญาตขอตัวไปส่งมอบรถคันนี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ